มาครับเข้าสู่ช่วงนี้นะครับกูรูปรึกษาปัญหาหญิงหญิงตื่นเต้นกันมากนะฮะไม่รู้คุณผู้ชมตื่นเต้นเหมือนพวกเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้นะครับกูรูของเราอาจารย์อ้นพรมงคลเนี่ยจะมีวิธีการรักษานะครับในรูปแบบแผนไทยโบราณดั้งเดิม
ค่ะ
หาชมได้ยากนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเองเนี่ยไม่เคยติดตามรายการผู้หญิงรู้จริงมาก่อนหน้านี้ ช่วงแรกๆที่อาจารย์อ้นมาเป็นกูรูของเราเนี่ยก็ จะต้องไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนนะมั่นใจอย่างนั้น่วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช ตามคำเรียกร้อง
เขาเรียกกันว่าการย่ำขางครับ แล้วก็สามารถที่จะรักษานะครับผู้ป่วยที่มีอาการปวดขาแล้วก็ปวดข้อเท้ามากๆนะฮะ
ใช่
ด้วยรูปแบบเนี่ยน่าสนใจอยู่แล้ว แต่ว่าจะมีวิธีการปฏิบัติยังไง แล้วก็เห็นผลยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวถามกูรูของเรานะครับแนะนำอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์อ้นพรมงคลครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่งอยู่ข้างๆต๊อบอยู่แล้วนะครับมาให้อาจารย์อ้นเนี่ยย่ำขางให้นะครับนั่นก็คือน้องจตุรงค์จันวงศ์นะครับเป็นยังไงบ้างครับปวดขาเหรอ
ะ ค่ะ
ปวดขาครับคุณพี่
เพราะว่าอันเนื่องมาจาก
ล้มเล่นบอลแล้วก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำครับ
เล่นบอลแล้วไปกัดใครเหมือนที่
ไป
ล่าสุดเขา มีนักบอลไปกัดใครนะ
กัด
อ๋อ
เออ
ใคร
เออ
ไม่ได้กัดครับพี่ไม่ได้โซเลส
เออ
อ๋อคนละคนกันต้องถามนิดนึงว่ารู้จักคุณหมอได้ยังไงอะคะ
แต่เอาไม่ใช่โซเลสฮะ
รู้จักหมออ้นได้ไง
ก็ดูจากทางรายการนะครับแล้วก็
ดูรายการเราเหรอ อืม
นั่งสูงก็ได้
ผ่าน ผ่านที่สำนักอาจารย์บ่อยๆอะครับ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อแสดงว่าบ้านอยู่แถวบางใหญ่ป่ะฮะ
บ้านเพื่อนครับ
บ้านเพื่อนอยู่แถวบางใหญ่
อ๋อ
ครับผม
ก็คือจะเห็นที่ คลินิกของอาจารย์อ้นอยู่
ใช่ แต่ยังดูเป็นวัยรุ่นอยู่เลยไม่น่าจะเชื่อว่าจะ
เออ สนใจอะไรแบบนี้เพราะ
สนใจการนวดแบบนี้อะ
คนนี้เขาจะไปนวดแบบนวดแผนโบราณนะถ้าเกิดเป็นแผนปัจจุบันอาจจะสนใจ
ถ้าพี่อายุเท่าน้องพี่จะไปอาบอบนวดมากกว่าที่จะมาหาหมออ้นนะ
เออ ไปแบบแผนปัจจุบัน
ปีนี้อายุเท่าไหร่
25ครับ
โอ้
นี่กำลังวัยลงอ่างเลยอะแต่มาเข้าแผนไทยเฉยเลยงง
เออ เออทำไมอ่ะทำไมถึงสนใจอะครับ
นะคะ
ก็คือ ส่วนตัวชอบอะครับแล้วก็
ชอบ
ทางบ้านทางครอบครัวที่พ่อแล้วก็แม่
อืม
ชอบมีอาการปวดเมื่อย
อ๋
อ๋
อะไรพวกเนี้ยครับ
อ
อ
ครับ
สนใจนี่คือสนใจมารักษา
ก็คือมาทางบ้านเลยหรือเปล่าคะตอนมาทางบ้านเลยด้วยอืม
ใช่ครับ
โอ้ดีจังเลยอะคุณหมอ
นี่สนใจจนมาขอเป็นลูกศิษย์เลย
ใช่ตอนนี้เป็นลูกศิษย์แล้วครับผม
ขอเป็นลูกศิษย์เลยเหรอแสดงว่าโดนเท้าอาจารย์อ้นไปนี่แบบติดใจเลยเหรอ
ครับผม
เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีครับเราแบบว่าเห็นคนรุ่นใหม่ที่สนใจในศาสตร์ที่มันโบราณโบราณเราก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาว่าเออศาสตร์ดีๆเรื่องราวดีๆแบบนี้มันจะไม่หายไปตามอายุขอ่งคนที่เป็นเจ้าของ
เฮ้ย ใช ใช่เพราะว่าอีกหน่อยหมออ้นก็จะอยู่ไม่นานแล้วไง
<laughs>
ใช่ครับตอนนี้ต้องสืบ
หมายถึงว่า ต้องถ่ายทอดให้ลูก
หา ถ่ายทอด
ถ้าเกิดไม่มี
ศิษย์
ลูกศิษย์
การถ่ายทอดไม่มีคนมารับนี่ก็หายไป
เออ
แล้วมีอาการไงครับถึงมาหาหมอ
ตามเขาล่ะ ก็เมื่อกี้เขาตอบแล้วว่าเขาเล่นบอลปวดขา
เขาปวดขาเล่นบอล
ปวดขานะครับ
เออ
เออ
แล้วมารักษาแล้วเป็นไง
ก็ดีดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นแบบตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณหมอ
เดี๋ยวก่อนแล้วที่อาจารย์อ้นให้การรักษาน้องชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเอี้ยงครับผม
น้องเอี้ยง
น้องเอี้ยง
ให้การรักษาน้องเอี้ยงเนี่ย เลือกรูปแบบอะไรบ้างฮะอาจารย์อ้นตอนที่ไปที่คลินิกอะ
ก็ตอกเส้น
ตอกเส้นแสดงว่ายังไม่เคยย่ำขาง
ยังครั้งนี้ครั้งแรก
แล้วเคยเห็นไหมฮะเอี้ยงเคยเห็นไหมครับ
เคยเห็นอาจารย์อ้นย่ำขางไหม
ยังครับผม
ว้าว
รู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่ใช่เตาอย่างนี้นะมันจะเป็นเตา
เตาถ่าน
พัดเตาเอาเตาถ่านอะ
ครับ
ร้อนๆแล้วก็เอาเนี่ยลงไปในถ่านเลย
ครับ
อันนี้ถือว่าปราณีน้องมากเลยนะ
อืม
ครับ
คะ
อันนี้ถือว่าเป็นการ
ครับผม
อ๋อ
ประยุกต์ให้เหมาะสมกับการถ่ายทำอย่างนี้ด้วยสตูดิโอ
ไม่ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตุ๊กตาเนี่ยเคยโดนน้ำที่เนี่ยแตกลงมาโดนตัวแล้ว
มีควันไม่ได้ฮะแต่ว่าความร้อนเนี่ยมันก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ศัตรูเราไม่ได้ศัตรูเราไม่ได้
น่าสนใจมาก จับตาดูให้ดีๆฮะอย่างที่ต๊อบบอกไว้คุณผู้ชมเพราะว่าน้อยคนนักที่จะได้เห็นขนาดตัวผู้เข้ารักษาเองน้องเอียงเนี่ยก่อนหน้านี้ไปที่คลินิกอาจารย์อ้นก็ยังไม่เคยรักษาให้ด้วยรูปแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ เกิดขึ้นหลังจากเล่นบอลบ่อยออกกำลังกายบ่อยเนี่ยมันมักจะมีปัญหาตามบริเวณไหนบ้างฮะ
เป็นพวกที่ข้อเท้าอะครับ
ข้อต่างๆ
ใช่ครับตาม
ข้อต่าง
ของขาใช่ไหม
ข้อเท้า
ๆเออ
ข้อเท้า
เจ็บมาเจ็บตลอดแล้วก็เจ็บมานานแล้วเป็นปีแล้วครับ
รักษายังไงก็ไม่หาย
ใช่ครับก็จะไปนวดตามที่ต่างๆเนี่ย
แล้ว แล้วพอคุณหมออ้นรักษาให้มันดีขึ้นเลย
ดีขึ้นครับครั้งแรกก็รู้สึกดีขึ้น
แล้วตอนนี้รักษากับเขามากี่ครั้ง
ก็3ครั้งแล้วครับ
สาม
สามครั้ง
2 ครั้ง
ครั้งแล้วเขาเก็บตังค์แพงไหม
แล้วนะ
ไม่ครับไม่
เ
เป็นลูกศิษย์แล้ว
เป็นลูกศิษย์แล้วบางทีว่าอาจจะไม่คิด
ออเป็นลูกศิษย์แล้วต้องทำให้ฟรีนะ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะให้ น้องเอียงนอน
นอนเลยนะครับ
น้องเอี้ยงนอนมาดีกว่ามา
จะได้ให้อาจารย์อ้นชี้จุดเกิดเหตุว่าบริเวณไหนที่
นอนหงายก่อนนะ
เป็
นอนหงายก่อนนะ
ครับนอนหงาย
นมากๆครับ
เออ
ขาข้างซ้ายใช่ไหมครับ
ตรงไหนมั้ง ข้างซ้ายที่เป็นมากใช่ไหมฮะ
ขาข้างซ้ายที่เป็นมากเดี๋ยวก่อนถามหมออ้นนิดนึงการย่ำขางเนี่ยสามารถย่ำ
แล้วถอยเทิบมาตัวนิดนึง นะ
ใครได้บ้าง
ก็
คนที่เป็นโรคอะไรได้บ้าง
ส่วนมากจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับแล้วก็ขาชา
อ่า การย่ำนี่จะเหมาะมากแล้วจะหายเลย
ครับอย่างนี้เหมาะเลยมีอาการอักเสบอยู่แล้วก็เป็นข้อเท้าพลิกแต่ได้
โอ้
อืม
จัดกระดูกไปแล้ว นะครับแล้วก็ตอกเส้นไปคราวนี้ก็จะมาย่ำ ก็ครั้งนี้หายเลย
โอ้
เหรอ
ครับเพราะว่า
ปิดท้าย
การจะย่ำเราต้องเตรียมสมุนไพรมันก็จะต้องใช้เวลานิดนึง
มีกรรมวิธีปกติอาจารย์อ้นจะเลือกย่ำขางให้กับใครบ้างครับ
ใช่ กับอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่า
ก็คือจะต้องเป็นระดับที่ค่อนข้างรุนแรงเยอะหน่อย
รุนแรงเช่นอัมพฤกษ์แล้วก็ผู้หญิงที่ไม่ได้อยู่ไฟมีอาการมากเรื้อรังอย่างนี้เหมาะ
อื ม
อื
แต่ว่าคนไข้มาเราก็ต้องใช้เวลาแล้วควันมันเยอะต้องใช้เวลา
ม
อืม
เตรียม
ค่ะ
นะครับ
นะ
ก็ นะเดี๋ยว
นี่น้องเอี้ยงตัดผมทรงพี่มากพ่อโหนงเหรอจ๊ะ
นะ
เห็นเดี๋ยวนี้ทุกคนเด็กวัยรุ่นสมัยนี้
ใช่ ครับ
ไว้ทรงนี้กันหมด
เออ
เดี๋ยวจะไปตัดบ้างแล้วเนี่ย
ขอโทษนะครับ
แล้วทำไมอาจารย์อ้นไม่ตัดอ่ะ
ทันไหมนะฮะ
ก็ว่าจะ
พี่มากขา
เมื่อวานบอกจะตัดคนไข้ก็บอกอย่าเลย
โอ้
คนไข้ขอไว้
กลัว
นี่จะตัดให้เหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
อ่ะ
อ่ะโอเคน้องอ้น
จับตาดูให้ดีๆครับคุณผู้ชมครับ
น้องเอี้ยงสั่นแล้วอะ
ส่วนเราหนีไปไหนดีอะ
ไล่เราอยู่ข้างๆให้กำลังใจ
ใช่นะครับ
เราก็เท้าเปล่าเล่าเปลือย
โทษนะบางทีต้องยืนบ้างไม่เป็นไรนะ
น้องเอียง น้องเอียงได้ทำประกันชีวิตไว้หรือยังคะยังนะ
นะ
ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัย
ที่เราเห็นสีเหลืองๆ
นี่
นั้นคืออะไรครับ
คืออะไร
งอเท้า
คุณหมออ้นอธิบายอีกทีหนึ่ง
สมุนไพรนะครับนี่คือไพล แล้วก็อันนี้จะรวมขมิ้นชันด้วยแล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปนะครับ
คุณหมออ้นยกเท้าให้กล้องดูนิดนึงได้ปะ
อืม
ครับ
ว่าเท้าคุณหมออ้นมีเหล็กมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะหาว่า
ไม่ครับ
เออ
เอ๊ะทำไมเหยียบได้อย่างเงี้ยแอบใส่เหล็กไว้หรือเปล่า
ก็ เราไปเรียนเพราะว่าต้องการให้คนผู้ป่วยเนี่ยหายไวขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็เลยเรียนแล้วก็เลยมาสอนลูกศิษย์เลย
ทำไม
หลายๆคน
ไม้เท้าที่เห็นเนี่ย
คุณหมออ้นเคี้ยวหมากด้วยอ่ะ
ไว้ทำอะไรครับ
เราให้มัน
ไม้เท้าคือไว้
สังเกต การล้ม
ทรงตัว กันล้ม
กันลม มันเดี๋ยวหนูจะกันไว้ข้างหลังอีกทีนึงนะ
นะ
ข่างเนี่ยมันคือ
ขางก็คือใบไถนานะครับ
ขาง
ค่ะ
คันไถนานั่นเองนะขาง
เออ
คันไถนา เออ
มันจะไม่ค่อย
เออ
ไม่ค่อยร้อนอ่ะ
นะครับเตามันจะใช้เวลานิดนึง
เออ ได้อยู่ได้อยู่
ได้นะครับ
มันเป็นแบบไร้ควันครับจานโอ๊ต
มันเป็นแบบไร้ควันหรอ
โอ้ยเสียงชู่เลย
แต่เสียงมันก็ฉี่อยู่นะหนูได้กลิ่นเท้าอาจารย์อ้นหอมเชียร์ ขอคีบกินก่อนได้ไหม
นี่ต้องใช้สมาธิมากนะเพราะคุณตัว
แปลว่าอะไรให้เราหยุดพูดใช่ไหมครับ
ให้เราหยุดพูดใช่ไหม
ไม่ใช่ คือได้แต่หมายถึงว่ามันไม่ได้กลิ่นเท้าออกมาเดี๋ยวพูดกลิ่นสมุนไพร
อ่าเป็นคุณสมุนไพร
กลิ่นสมุนไพรเหมือนเขาก็แซวเล่่น
แม
อันนี้คือย่ำ
นี่ไงเดือดแล้วเดือดแล้ว
ย่ำ
เดือดแล้วนะครับ
ย่ำสมุนไพร
ร้อนไหมคะน้องเอี้ยงใช้ได้เลยนะลูก
นะ
ร้อนไหมครับ
นอนครับ
ร้อนงอนครับ
ร้อนวูบเลยใช่ไหมคะ
ทีนี้
วิธีการรักษานี่มันคือย่ำลงไปเพื่อให้เกิดความร้อนถูกต้องไหมครับ
แล้วก็ถ่ายเทความร้อนมาที่คนไข้
ถ่ายเทความร้อนที่
นะครับไม่ต้องเก่งนะผ่อนคลายนะ
ผ่อนคลายนอนเฉยๆเลย
จะผ่อนได้ยังไงล่ะร้อนขนาดนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นเรายังตื่นเต้นเลย
เวลาร้องก็ ถ้าร้อนก็ร้องพี่มากขาอะไรนะร้อง
เออ ร้อน
ใช่ไหมต้องร้องออกมานะ
โอ้ย
โอ
บอกได้นะครับบอกได้
้ย นี่เดือดนะคะคุณผู้ชมเดือดเดือดเลยนะฮะ
ตอนนี้กลิ่นสมุนไพรอบอวนทั่วสตูดิโอเลยนะฮะ
เป็นกลิ่นแบบว่าไพล
ไพร
แล้วก็มีส่วนของน้ำมันเนาะเพราะฉะนั้นนี่เป็นไพลสด
อ๋อ
จริงๆถ้าเป็นอารมณ์เตาไอ้เนี่ย
อืม
ไฟจะลุกที่เท้าหมออ้นเลยนะ
ไฟจะ
ใช่
แล้วจะ
ลุกครึ่ง
ไฟพรึบเลย
มาเหยียบแล้วขนหน้าแข้งอย่างเงี้ยนะโอ้ย
ไฟจะลุก
เท้าไฟเลยอ่ะ
ครึ่งแข้งเลยนะครับ
โอ้ยอาจารย์คุณเอี้ยงร้อนไหมอะลูก
ร้อนสิใช่ไหมครับ คือคนเหยียบเนี่ยจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ก็ คนเหยียบจะร้อนกว่า
เออ
เราเอาเหรออืม
เพราะว่าเรารับความร้อนเป็นคนแรก
เรารับความร้อนเป็นคนแรกแล้วก็ถ่ายทอดลงไป
อ๋อและอันนี้เป็นคนที่สอง
แต่ว่าเรามีสมุนไพรเนี่ยช่วยเซฟเท้าเรา
ที่ตอนที่หลังจากย่ำขาง เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วมาย่ำที่ตัวผู้ป่วยเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบการใช้เท้านวด จะพูดอย่างนั้นได้ไหมฮะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
ใช่แต่ว่า
ใช้เท้านวด
มัน
เจ็บนะน้องเขาเก่งไปหมดแล้วว่า
เราต้องมีการรีดเส้นร่วมด้วยนะก็เหยียดขาตรงนะครับ
เจ็บตรง
เรารีดเส้นยังไงฮะใช้เท้ารีดเส้นเหรอ
ครับ ไม่นั้นมันก็ไม่แตกต่างกับ
จริง
การนวดปกติทั่วไป
ใช่มันต้องมีเหมือนกับไปเค้นเส้นขึ้นมา
ไหนไหนไหนอาจารย์อ้นลอง
อาจารย์รีดให้ดูสิ
เค้นเส้นด้วยเท้าหน่อยเถอะฮะ
นี่ฮะ มันต้องท่าอื่นนะครับตอนนี้คลายกล้ามเนื้อก่อน
ท่าไหน เอาคลายก่อนนี่ยังเป็นขั้นการคลายอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ
อ๋อ
คลายกล้ามเนื้อกันก่อน
มันรู้สึกยังไงบ้างคะน้องเอี้ยง
มันก็รู้สึกดีนะครับ
รู้สึกดี
รู้สึกดีเจ็บ
ตอนแรกมันก็ร้อน
ใช่ ร้อน
feel good
ๆอ๋อโอ้ยโอ้ยนี่คือโดนจุดใช่ไหมโดนจุดปวด
จนจุดเจ็บ
คือ อาจจะเพราะพื้นเราไม่ได้มีเบาะยางนะครับมันก็
มันจะมีแรง
ครั้งแรก
และ แรงกด
แต่ว่า แรงกดที่มากกว่าปกติ
อืม
แต่ที่สำคัญก็คือ
อืม
สะใจ
อันนี้เขามาเป็นลูกศิษย์แล้วก็มีความศรัทธามันจะรักษาง่ายคือไม่ไปเก่ง
อ๋อทำไมล่ะครับเพราะว่ามีความเชื่อด้วยร่วมด้วย
มีความ ใช่ครับว่า
มันเป็นเรื่องทางจิตวิทยาถูกไหมฮะถ้าเกิดจะพูดตามหลัก
ครับ ไม่นั้นจะนอนแล้วเก่งพอเก่งแล้วจะ
ผ่อนคลายเราต้องเชื่อ
ผ่อนคลาย
อื
ในตัวผู้รักษานะครับ
ม
นะครับ
อันนี้เหมือนได้แบบว่าพอกผิวไปในตัวเลยนะน้องเอี้ยงนะผิวจะสวยเลยนะ
เออเออเออ ต้องพอกบนบริเวณใบหน้าบ้างไหมครับ
พี่ตะแคงไปอีกฝั่งหนึ่ง
เออ พักก่อนแหละ
พี่ตะแคงมาด้านหน้านะครับนั่นนะ
ตะแคงยังไงคะ
ครับ
ตะแคง
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
อ๋ออย่างนี้
ครับ
โอเค
น้องเอี้ยงผม พี่มากนะครับ พี่มากพระโขนง
เราจะตัดกัน3คนก็กระไรอยู่นะครับเนี่ย
ค่ะ
ฮะ เออ
ไว้จุกสิคะหนูว่าอาจารย์อ้นเหมาะกับไว้จุก
น่าเลย บอกว่ามันนึกถึงคุณท็อปไว้จุกข้างบนตรงกลางนะครับเรตติ้งจะดีมากเลย
หนูว่าอาจารย์อ้นเหมาะกว่า
นะครับ
จะได้ดูเป็นเอกลักษณ์ดูมีสไตล์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไว้ให้
แล้ว
ดูมีสไตล์อ่ะอาจารย์อ้น
ผู้หญิง ส่งผู้หญิงนะ
ก็ผมยาวไงคุณตุ๊กตานี่ไง
ทรงนี้แหละหนูก็เป็นแม่นาคมาตั้งนานแล้วไม่รู้แล้วไง
เออ
นี่นะฮะเราก็จะคลายกล้ามเนื้อตรงขาท่อนล่าง
เออ
ครับ
ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เน้นตรงนี้นะครับ
ตรงนั้นคือ
เพราะว่า ขาท่อนบน
ข่าวท่อนบนเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า ถ้าวิชาอื่นนี่นวดประคบมันคนละเวลานะครับแต่วิชานี้นวดกับย่ำเวลาเดียวกัน
อ่า นวดไปด้วยย่ำไปด้วย
อ๋อนวดไปด้วยย่ำไปด้วย
ในเวลาเดียวกันคือใช้ทำได้ยังไง
เพราะว่าประคบนั้นมันต้องแบบนวดก่อนแล้วค่อยมาประคบทีหลัง
อันนี้คือนวดด้วยประคบด้วย
ครับ
มันเป็นศาสตร์มหัศจรรย์ว่าเวลาเรา ถ่ายเทความร้อนไปนะครับ
ค่ะ ร้อน
เนี่ย
เฮ้ยร้อนนะครับเนี่ย
นะคะ
เราถ่ายเทความร้อนไปที่กล้าม
เพียงแต่มันไม่มีควันเท่านั้นเอง
ครับกล้ามเนื้อจะคลายพอคลายปุ๊บเราก็ออกแรงกดไปมันจะไปถึงเส้น
กดเลยทันที แหม
อันนี้เนี่ยคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยขอบอกว่าถ้าได้ย่ำขางเนี่ยโอ้โห
สะใจ
ดีมาก
ดีมากเลย
ระหว่างนี้ถามหน่อยครับว่าจะต้องมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างคนที่จะเข้ารับการรักษาแบบนี้
ก็ใส่กางเกงขาสั้นมานะครับแล้วก็รักษาได้เลย
อ๋อถ้าเกิดใส่เกงขายาวมันลำบาก
นะครับ ครับผม
ใส่เกงในได้ไหมฮะ
คือคุณหมออ้นเนี่ยเป็นคนที่รักษาเก่งที่สุดใน3โลกแต่พูดไม่เก่งเลยค่ะคุณผู้ชม
ไม่เอา
เออ
เพราะฉะนั้น
ก็เตรียมความพร้อมแค่นี้เองครับ
หมายถึงว่า
คือไม่ต้องไป
ห้ามกินข้าวไหมครับหรือว่า
เขาจะมีอยู่ว่าห้ามกินข้าวต้อง
นอนให้พออะไรอย่างนี้มีอะไร
ของเรา
ข้อกำหนดไหมครับ
คือมาหาแผนไทยนี่ง่าย
ง่ายมาก
ไม่เหมือน ยังไม่เหมือนแผนอื่นบางทีต้องอดหลับอดนอน
แต่ช่วย ใส่ขาสั้นมา
ต้องไม่กินข้าวอดข้าวทั้งคืนเราไม่ต้องนะครับ
ครับ ครับครับ
แผนไทยนี่ง่ายๆนะครับ มาปุ๊บก็รักษาได้เลย
อ่า
อ่า
นี่ยังเป็นขั้นตอนการ
การรีดแล้ว
นี่รีดแล้วนะ
การรีด
ครับ
ฮะให้คุณผู้ชมชมนะฮะ
ค่ะ ซึ่งจะรีดแล้วทำอะไรต่อคะเพราะเหลืออีก3 นาทีค่ะคุณหมออ้น
เดี๋ยวเราก็นอนคว่ำ
<laughs> นอนคว่ำ
ความ
นอนคว่ำนะครับนอนคว่ำ
ตา
ขั้นตอนจริงๆมันอาจจะยาวกว่านี้นะฮะคุณผู้ชม
ครับ
นี่น้องไป
นี่เรารวบรัด
เอาสาหร่ายที่ไหนมาเนี่ย
ครับ
สาหร่ายเยอะมากเลยอะที่ขา
รวบรัด ครับ
เปิดนิดนึงนะครับเปิดนิดนึง
ฮะโอ้ย
อ๋อดู
ต้องทำไมต้องเกี่ยวกับหลังอะเนี่ยเขาปวดขา
หลังก็มีนิดนึงเพราะว่ามาเรียนหนักนะครับ
อ๋อ
เปิด
ขอเปิดซ่วมหน่อยนะ
พี่
เชิญครับ
ครับ
เปิดซั่ว
เชิญครับ
ดูเสื้อซ่วมอ่ะ
เปิดซั่ว
เป็นไงฮะมาเรียนเมื่อวานคนไข้เยอะไหม นะ
เยอะครับ
หรอคุณหมอเขาสอนแพงไหมอะ
โทษนะครับ
ไม่แพงครับ
อ้าโอ้ยไม่แพ้ไม่แพ้ครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วก็หายไปเลยค่ะ
ไม่แพงและเสียหายนะครับ
คุณหมออ้นนี่รับสอนด้วยใช่ไหมคะศาสตร์เนี้ย
ครับ
สอนใช่ไหมสอนวันไหนบ้างอะ
ก็ต้อง เราดูคนก่อนนะครับ
เลือก
เลือกลูกศิษย์หน่อย
เลือกก่อนอันนี้เลือกแล้วใช่ไหม
เลือกแล้วครับ
ครูเขาเลือก
เห็นทรงผมก็รับเลยนะครับ
โอ้
โอ้โห
อาจารย์อ้นชอบอะไรแปลกๆสรุป
ขอลงที่หลังหน่อยค่ะ
ครับ
ขอลงที่หลังหน่อย
ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับเต็ม
น้องเอี้ยงบอกจะเลิกเรียนก็วันนี้เอาไม่ใช่ล้อเล่นนี่เรียนมากี่วันแล้วคะน้องเอี้ยง
โทษนะครับ
โอ้โอ้โอ้ย
อุ๊บ
เสียงอะไรอะโอ้ย
คือปกติเขาขอน้ำแข็งถูหลังใช่ปะ
นั่นมันจันดารา
ก็ใช่ไง
แต่อาจารย์อ้นเนี่ยเอาเท้าถู เหมือนใครที่ไหนล่ะ
เออ
เมื่อกี้ทำไมร้อง
โอ
โอ้ย้
ย
โอ้ยเป็นไงมันรู้สึกยังไงครับน้องเอี้ยง
พูดไม่
พูดสิลูกพูด
ดีครับดี
อู้บ่ได้
รู้สึกดี
ยังรู้สึกดีอยู่นะ ไม่แต่อันนี้ขอบอกว่าหายจริงๆนะคุณผู้ชม
นี่แหละฮะมันเขาเรียกว่าโดนเต็มเต็ม
โอ้ยฝ่าเท้าเพชฌฆาต
เอ้ย
นี่เป็นการรักษานะครับไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าใช้เท้าขยี้อะไรเนี่ย
ขยี้เส้น
ขยี้เซน
ขยี้เส้น
ใช้ตาขยี้เรตติ้ง
เออ
ครับ
เขาบอกว่าเป็น
เขาบอกว่าเรตติ้งแบบว่าไม่ค่อยกับคือเรตติ้งสูงนะแต่อยากให้สูงขึ้นไปอีกก็เลย
เออ เออ
ขอย่ำขาอ๋อ
โอ้ ย
เราขายกล้ามเนื้อนะครับ
ดูหน้าน้อง
มีอาการอะไรก็พูดมานะครับ
ไว้คราวหน้าเรตติ้งนิ่งอีกบอกนะฮะ